คนเปลี่ยนคู คูเปลี่ยนเมือง เมืองเปลี่ยนคน นั่นหมายว่าผู้คนในชุมชนด้วยการมีส่วนร่วมของชาวเรเนี่ยได้มาพัฒนาคูเมืองนี้ คูเมืองนี้ก็ทำให้มีการเปลี่ยนเมือง เมืองก็ไปเปลี่ยนคน เมื่อเมืองมันสวยงามใช้ประโยชน์ได้ ผู้คนก็มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น การเป็นเมืองเก่าโบราณสถานก็ได้กลับคืนมา สิ่งเหล่านี้เป็นภาพโดยรวมที่ทำให้เกิดความคุ้มค่าในทุกมิติ นี่คือความสำเร็จ เพราะไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ถ้าขาดความร่วมมือที่สวยงามแบบนี้ครับ
แต่กี้หม้องนี้มันก็ มีบ้านก็บ่กี่หลังน่ะบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านคน
ถนนก็จะเป็นทางลูกรังอะค่ะ ฝนตกทีก็รถผ่านไปผ่านมาลำบากค่ะ
แต่ก่อนตะกี้เป็นสลัมหมดแถวนี้แต่ก่อนมันจะเป็นถนนอยู่ข้างฝั่งทางคลองถนนน้อยๆแค่เดียว คนมานี่บ่กล้ามาเลยค่ะหัวหน้าบ่กล้ามาย่าน
แล้วคนที่ไปอาศัยอยู่จะไปเก็บพวกเศษสังกะสีเศษไม้เศษกระเบื้องอะไรมามุงมาทำที่อยู่อาศัย
สำหรับเมืองร้อยเอ็ดก็ถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีลักษณะพิเศษ เป็นความโชคดีมากที่เรามีเมืองที่สวยงาม ความสวยงามของเมืองเราเนี่ยก็มีปัญหาที่ซับซ้อนพอสมควร เนื่องจากมันเป็นเมืองเก่า คูเมืองเก่า เป็นโบราณสถาน ความสวยงามความมีเสน่ห์ที่มันเติบโตขึ้น ก็แฝงไปด้วยปัญหาที่มากมายของชุมชนที่เจริญเติบโตขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เป็นปัญหาที่สำคัญ ในการที่เราจะพัฒนาเมืองของพวกเรา
วัดสะทองในด้านหลังเนี่ยค่ะ มองไปเนี่ย เป็นแต่ป่า โอ้ยไม่กล้ามา เพราะเราเป็นผู้หญิง ทางผู้ใหญ่ที่บ้านก็จะบอกว่าอย่ามานะลูกมันน่ากลัว เราก็ต้อง กล้ามาหรอก
ที่นี่มันเป็นปีขยงขยะมันมีน้ำเน่ามี ทิ้งทรงทิ้งทรัพย์กันแถวนี้ไม่ดีหรอก นะ
เพื่อความมั่นคงของวิถีชีวิตของชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นกลุ่มที่มีความยากจน เพราะการที่เขาจะมีทุนรอนในการที่จัดหาที่อยู่เองเนี่ยค่อนข้างจะยาก เพราะฉะนั้นทางราชการพวกเราเองก็ได้ร่วมกันในการจัดที่อยู่ให้นะครับ โดยขอเช่าที่ของกรมธนารักษ์ ซึ่งการจัดพื้นที่ให้ก็ได้รับความร่วมมือจากพอช.ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้ทั้งหมดก็ 50 ครอบครัวด้วยกัน ซึ่งก็สามารถที่จะรองรับให้เขาได้ขยับจากพื้นที่เดิมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังใหม่ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ใช้ความร่วมมือจากส่วนราชการเข้ามาผสมผสานกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรมศิลปากร กรมธนารักษ์ เทศบาล องค์กรพอช.แล้วก็การที่ชาวบ้านได้มีการร่วมสะสมเงินในการที่จะสมทบในการจัดสร้างที่อยู่ด้วยครับ ก็เนื่องจากว่านอกจากจะพัฒนาพื้นที่อับในการที่เข้าไม่ถึงแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเพื่อให้เกิดการคมนาคมที่โครงข่ายเราต้องทำโครงข่ายให้ครบวงจรใน 7 กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการทำสะพานขึ้นมาใหม่เพื่อเชื่อมโยงการค้าและเศรษฐกิจเชื่อมโยงกับตลาดสักทองที่มีอยู่ในการที่เข้าถึงและการจำหน่ายพืชผักการเกษตรของพี่น้องประชาชนตลอดจนเชื่อมโยงไปทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยไปสู่ถนนกองพล10นอกจากจะทำโครงข่ายการคมนาคมที่สวยงามแล้วยังจัดพื้นที่เพื่อสาธารณะด้วยให้ชุมชนนี้ได้มีพื้นที่สีเขียวรองรับการเติบโตในอนาคต
ก็รู้สึกดีใจค่ะ คืออย่างน้อยลูกหลานเราก็ เหมือนมีพัฒนา ด้านสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น
ขอบคุณทั้งเทศบาลและทีมงานนะที่ได้มาทำให้สถานที่แห่งนี้มันดีขึ้นในเวลาที่ไม่ช้าเลยนะไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปและสวยงาม
ทีมงานของเทศบาลร้อยเอ็ดนี่ ทำจริงอ่ะ แล้วก็ทำออกมาก็โอ้ต่างเก่าไปเยอะเลยนะกลับมาร้อยเอ็ดใหม่ๆเนี่ย แทบจะจำไม่ได้เลยถนนหนทางอู้ไปขนาดนี้เลยเหรอ
ครับหลังจากที่โครงการนี้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้แล้วเนี่ยเสียงสะท้อนกลับมาเนี่ยผู้คน ไม่เชื่อว่าจะทำได้ แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะสวยงามขนาดนี้แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากมายเลยแล้วก็สามารถใช้พื้นที่ที่มันไม่มีประโยชน์ในสมัยเก่า มันเกิดประโยชน์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพนะครับซึ่งก็ขยายผลไปถึงเรื่องของเมืองที่น่าสนใจผู้คนที่มาค้าขายก็มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอมากขึ้นเพราะเข้าถึงพื้นที่สะดวก นี่คือความสำเร็จที่ผมกราบเรียนไปว่าโครงการนี้เรามีความภาคภูมิใจแล้วต้องขอบคุณพี่น้องชุมชนทุกส่วนที่มีส่วนร่วมกันเพราะไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ถ้าขาดความร่วมมือที่สวยงามแบบนี้ครับ
ค่ะก็อยากขอบคุณท่านนายกค่ะกับเทศบาลทุกหน่วยงานนะคะที่จัดสรรที่อยู่ให้ประชาชนคืออยู่ดีกินดีคือคุณภาพชีวิตดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งแวดล้อมก็ดีไหมค่ะเข้าถึงง่ายความสะดวกสบายสะอาดสะอ้านคือที่หนึ่งเลยค่ะ
ก็ดีใจอะเพราะว่าแต่กี้ก็บ่มีบ้านเป็นของเจ้าของเนาะก็ส่ำว่าเราอาศัยที่หลวงอยู่แหล้วเนาะค่ะก็อยากขอบคุณเพิ่นก็ขอให้เพิ่นพัฒนา บ้านเมืองเราจั่งซี้ตลอดไปส่ำนี้ก็ดีใจ <laughs> ดีใจหลายที่เพิ่นมาเฮ็ดให้ค่ะ